สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่อง Let's Go Story นะครับ วันนี้เราก็มากับสาระ นิดๆหน่อยๆสำหรับสาย 2T นะครับ ที่ผสมถังนะฮะ ที่ไม่ใช้ปั๊มโอตาลุปนะฮะ ใช้การผสมลงไปในถังเชื้อเพลิงของรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ 2 จังหวะของพวกเรานั่นเองนะฮะ ตอนนี้กล้องก็ค่อนข้างจะสั่นนิดนึงนะครับ ผมตั้งไว้กับ ไม้บนที่นอนนะฮะ แล้วก็ถ่ายที่หน้าจอคอมนะครับ เรามาเข้าถึงสิ่งน่ารู้เลยนะฮะ คือว่า น้ำมันโอตาลุปคืออะไรนะฮะ แล้วก็จำเป็นไหมที่ต้องซื้อมาใช้นะฮะ แล้วก็ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของโอตาลุปนะฮะ ซึ่งพี่ๆน้องๆหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ หรือว่ามือใหม่บางคนยังไม่รู้นะฮะ เด็กๆสมัยใหม่เห็นรถ2จังหวะเอามาใช้งานนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรนะครับ เพราะเด็กเด็กสมัยใหม่นะครับ จะรู้เฉพาะว่ารถ4จังหวะเติมน้ำมันแล้วขี่ได้เลยนะครับ บางทีไปจับรถพ่อรถแม่อะไร จับเป็นรถ2จังหวะไม่รู้เติมน้ำมันขี่โอตาลุปไม่เติมตายครับ เครื่องพัง ก็เรามาดูหลักการนะว่ามันต้องใช้ทำอะไรบ้างนะครับ สาย2จังหวะนะครับ ต้องคุ้นเคยกับน้ำมันโอตาลุปกันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ทุกวันนี้มีรถรุ่นใหม่ๆนะครับ เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์4จังหวะกันหมดแล้วเลยทีเดียว ทำให้สายไบเกอร์รุ่นใหม่นะครับ อาจจะไม่รู้จักน้ำมันโอตาลุปอย่างแน่นอนเลยนะครับ ว่า โดยน้ำมันโอตาลุปนะครับ คือน้ำมันที่ผลิตมาเพื่อใช้กับมอเตอร์ไซค์2จังหวะนะครับ เพียงเท่านั้นนะครับ มีหน้าที่ในการหล่อลื่นเครื่องยนต์นะครับ หล่อลื่นลูกสูบอะไรประมาณนี้ ทั้งนี้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์2จังหวะจะมีการใช้น้ำมันหล่อลื่นถึง2จุดนะครับ สามารถแบ่งแยกออกเป็นน้ำมันโอตาลุปนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์นี่ก็ใส่ที่เครื่องยนต์นะฮะ ส่วนน้ำมันโอตาลุปนะครับ จะถูกเผาไหม้ไปเรื่อยๆครับ ในห้องลูกสูบนะครับ ห้องเนี่ยห้องระเบิดนะ อะไรประมาณนี้นะครับ มันจำเป็นนะครับ ก็จะเติมหลักๆ2อย่างนะครับ เติมน้ำมันโอตาลุปนะครับ กับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็เอาไว้หล่อลื่นพวกเฟืองเกียร์ต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาเข้า กัน เรื่องที่เราจะพูดเลยดีกว่านะครับ เราไม่ต้องไปเกริ่นอะไรมากนะครับ รู้ว่ามันต้องใช้ก็พอสำหรับรถ2จังหวะนะครับ น้องๆที่ยังไม่รู้ก็ไปศึกษาดูนะครับ ว่ารถของตัวเองเป็นรถ2จังหวะหรือ4จังหวะนะครับ บางทีรถพ่อรถแม่เอามาขี่มอซัวไม่ได้นะ ต้องดูด้วยนะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวพังนะ2จังหวะ แล้ววันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คือการผสมโอตาลุปในถังนะครับ ผสมยังไงที่จะให้มันลงตัวและพอดีนะครับ ไม่ขาดแล้วก็ไม่เกินไปนะครับ ถ้าขาดก็เสี่ยงลูกติดลูกเบรกได้นะครับ ส่วนถ้าหนาเกินก็ จะทำให้เยิ้มนะครับ แล้วก็หนืดนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ บางคนก็มีหลักการคือผสมอะไร ผสม กี่ฝากี่ฝานะครับ มันก็อาจจะไม่พอดีนะครับ แล้วก็ ไม่แน่นอนนะครับสำหรับปริมาณที่เราเติมลงไปในถังนะครับ ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับ แนะนำมานะครับว่า เราก็ลองใช้เป็นขวดอย่างนี้ดูสิ นี่ขวดอย่างนี้นะครับ ขวดอย่างนี้นะมันจะบอกนะครับ ขวดเห็นขวดอย่างนี้นะครับ มีขายใน Shopee Lazada นะไปหาดูนะครับ มันจะมีถึง 60 ml นะครับ พี่เขาบอกว่าน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ใช้ 30 ml นะครับ ก็คือครึ่งขวดนะครับ มันเป็น หลักการความคิดที่เขาคิดมาเรียบร้อยแล้วครับ ว่าน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ใช้โอตาลุป 30 ml นะครับ ถ้า 2 ลิตรก็ใช้ 60 ml นะครับ ก็ไม่ยากเลยถ้าเรามีขวดแบบนี้เยอะๆนะครับ ก็พี่เขาก็ให้ผมมานะครับ ว่าอันนี้ก็หลายขวดเลยทีเดียวนะครับ หลายขวดเลยทีเดียว เอามาใช้นะครับ พกติดตัวเพราะผมว่าสะดวกกว่า แล้วก็ จะทำให้ รถของเรานะครับ น้ำมันโอตาลุปเนี่ยลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้แบบ การวัดค่าแบบนี้เลยครับ ว่าน้ำมัน 1 ลิตรใช้ 30 ml 2 ลิตรใช้ 60 ml นะครับ ก็ถ้าเปรียบเสมือนน้ำมันตอนนี้นะครับ น้ำมันตอนนี้ก็อยู่ที่ลิตรละ 40 บาทใช่ไหมครับ 40 บาทเติม 80 บาทเท่ากับ 2 ลิตร เติม 80 บาทใช้ไอ้นี้ขวดหนึ่งนะครับ 60 ml นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเติม 160 บาทนะครับ ก็ใช้ 2 ขวดนะครับ 2 ขวด 120 ml นะครับ ก็ จะประมาณนี้เนาะ ก็นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาเกริ่นมาบอกกันนะครับ เผื่อบางทีเราผสมเนี่ย เราเติมน้ำมันเท่าไหร่เราก็ไม่ได้คิดใช่ไหมเราก็หยอดหยอดลงไปนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกินหรือมันจะขาดนะครับ ก็ ถ้าแบบนี้มันจะได้มาตรฐานมากกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Let's Go Story ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเรานะครับ ว่าเราทั้งมีการรีวิวรถแล้วก็ไปขี่เล่นนะครับ แล้วก็มีสาระเล็กๆน้อยๆทั้งที่ พี่ๆก็รู้แล้ว แล้วว่าพี่ๆบางคนก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าพี่บางคนที่รู้แล้ว ก็ดูเป็น อะไรเสริมไปก็ได้ครับ ส่วนน้องๆที่ยังไม่รู้นะครับ ก็นำไปใช้ได้นะครับ บางทีเราพกไปเป็นขวดอย่างเงี้ยเลยครับ เติมเท่าไหร่ไม่รู้เรากรอกลงไปในถังเลย <laughs> บางทีมันก็ขาด บางทีมันก็เกินนะครับ ใช้แบบอย่างนี้ มาตรฐานกว่าครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ